We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
ทุ่งไฮเดรนเยีย ทุ่งมาการเร็ต
แดงขนาดนี้ ไปขึ้นไป
We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go.
โอ้สูงจังเสียวเว้ย
ต้นนี้สูงไปหน่อย
อืม
หืม
ต้นนี้สูงไปหน่อย
อืม ไหน ถ่ายนะครับติ๊กทงลงที่ลงที่ต่อครับ หาย ตากล้องมุดหายไปแล้ว เตี้ยไปหรือไงเนี่ยไม่เห็นโผล่มาเลย
อ่ะบอกนี้ได้ปะ
เออได้ได้ได้ อ่าตอนนี้ครับเรามาที่ทุ่งกังหันลมครับ ไม่เคยดูกังหันกันครับมาดูกังหันกันครับ กังหันปั่นไฟอเมล่าก็ยังใช้อยู่
เมื่อกี้เพิ่งถ่ายกังหันมา ที่ที่ทุ่งไฮเดรเดีย
เออ มีกังหันน้อยที่ทุ่งเงินเยียเมื่อกี้นะเดี๋ยวตัดภาพสลับกัน แหม รีโวสีเขียวคนนี้สวยจริงๆสีเนี่ย
เพลงเข้า
ฮะ
เพลงเข้า
ติดกันเลยโถ่ ไม่เป็นไรถ้าเข้าก็ตัดเสียงออกไปพากเสียงเอา
คิงคองอะไรวะเนี่ยเดอะคิงคอง
อ๋ออันนี้เหรอที่เป็นฟางนี่เหรอ
นี่เหรอ
โอ้ยไม่ดูอะ
ไล่ชาจีบี
หุ่น เออนี่ก็เขาอยู่ใน เขาอยู่ใน list นะ นี่การลม
เป็นไร่ชาเลย นั่งเขียนไร่จีบี
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยฮะแต่เราก็ในกล้องก็เห็นไม่ชัดใหญ่เท่าไหร่อ่าไปแล้วหนึ่งครับ ไปขึ้นไป โชว์ระบบหน่อย ไล่แพนด้าเฮ้ยไปดูหมีแพนด้าดีกว่าเธอ นี่ไงไล่แพนด้า ดูหมีแพนด้า อ่าดูกันครับกังหันลมครับนะตัดภาพในสามสองหนึ่ง นี่เหรอน้องสาวหน้าไม้เหรอ
น้องหน้าไม้อ่ะ
เยอะแยะ อ่ะถามนิ่ง โอ้ ตรงนี้เป็น สวนไฮเดรนเยียที่เราไปมาเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้นี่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  นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวให้ขาอาจจะไม่เห็นขา เดี๋ยวเราถ่ายให้เห็นขาก่อน เห็นขาไหมครับ อาจจะคว่ำๆหน่อยฮะ เนี่ย นี่เราไม่มีโดรนนะฮะ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะฮะจะได้มีตังค์ซื้อโดรนนะฮะถ่ายมุมที่สวย เที่ยงวันที่สองนะครับ เที่ยงวันที่สองครับเรากินก๋วยเตี๋ยวฮะ ไม่ใช่โค้ก นี่ก๋วยเตี๋ยววีร้อยล้านนี่นะก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่วิวอยู่นี่นี่ไง นู่นอันนู้น สวนมาร์กาเร็ต เดี๋ยวนี่ถ่าย vlog อยู่มันได้ยินไง <laughs> นี่ก็เราจะซุ้มสุดอย่างเดียวเลย
เก่งเก่งเก่งเด้อ
ครับหนึ่งครับ อ่ะน้ำซุปไปน้ำซุป ยิ้มหน่อยดีมาเที่ยวยิ้มหน่อยยิ้มหวานๆมีก๋วยเตี๋ยวแห้ง แห้งจริงๆ
เป็นน่ากิน
ทำไมก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวแห้งวะหนาวขนาดนี้ ไม่หนาว ขนตาหลุดเลยนะเธอเนี่ยไหนทำดูทำไปดิ พาไปต่อไหม อยากกินอะไร เนื้อ
เนื้อ ลูกชิ้นมีแต่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนื้ออันนี้หมูเล็กหมู ก๋วยเตี๋ยวให้ขาเฮ้ย นั่งบิวตี้ให้จบไปเลย
ตากแดด
เผ็ดไหมครับ พริกเผ็ดไหมครับ พริกกะเหรี่ยงครับ อร่อยนะธรรมดา อืม เส้นอย่างเยอะ ชามละแปดสิบ หกสิบบาทอ่ะเนื้อแปดสิบ เนี่ยมีโดรนละ อ่า
วันที่สามไม่มาสุขภาพ
อะอะไรนะดังๆนี่ อะไรลิสาลิสานะ
นี่น้อง
วันที่สามไม่มา
ใช่ อันนี้ขึ้นต้นคลิปเลยอ่ะ บอกว่าทริปนี้เด็ดมาก โอ้โหสำลัก เห็นวิวหรือยังเห็นวิวหรือยังแล้วลิสา บอกแล้วให้มา โกงแรงหนางานเตะขาเนี่ย